วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่กรุงเทพมหานครอนุญาตให้ผู้ค้าท่าช้างและท่าพระจันทร์ค้าขายได้ก่อนที่วันพรุ่งนี้นั้นจะลงพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ จากการสำรวจพบว่าบริเวณถนนมหาราชเรื่อยไปจนถึงท่าช้างยังคงมีการวางแผงค้าขายตามปกตินะครับเนื่องจากวันนี้กรุงเทพมหานครยังอนุญาตให้ค้าขายได้เป็นวันสุดท้าย ส่วนตลอดแนวทางเดินบริเวณถนนพระจันทร์ซึ่งเคยเป็นแหล่งตั้งแผงพระเครื่องขณะนี้ไม่มีการตั้งแผงค้าแล้วนะครับสำนักงานเขตพระนครได้นำแผงกั้นเหล็กมาติดตั้ง รวมถึงติดป้ายประชาสัมพันธ์และตั้งกองอำนวยการร่วมจัดระเบียบภายในพื้นที่ สำหรับการจัดระเบียบบริเวณถนนมหาราชเริ่มตั้งแต่ช่วงท่าพระจันทร์ท่ามหาราชยาวจรดท่าช้างบริเวณดังกล่าวทางเท้ามีลักษณะแคบแต่ว่ามีผู้ค้ารวม 334 รายตั้งแผงค้าทั้งแผงพระเครื่องวางขายของเบตเตอร์เล็ดและอาหารต่างๆนะครับกีดขวางทางสัญจรของประชาชนทำให้ประชาชนนั้นต้องลงมาเดินในพื้นผิวการจราจรและอาจเกิดอันตรายได้ โดยวันพรุ่งนี้สำนักงานเขตพระนครจะลงพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์และจะจัดกำลังเทศกิจเฝ้าระวังพื้นที่ไม่ให้ลักลอบตั้งแผงค้าขายตลอด 24 ชั่วโมงทั้งสองฝั่ง หากพบผู้ฝ่าฝืนจะดำเนินการตามกฎหมายรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านเมืองมีโทษปรับ 2,000 บาทและเก็บแผงค้าออกจากพื้นที่ทันทีครับ